สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนเรื่องคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ กับครูประวีณาเหมือนเดิม นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้อยู่ในหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยวรรณคดีวิจักรหน้า หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยหก นักเรียนสามารถนำหนังสือเรียน มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะคะ เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้จดบันทึกคำอธิบายของครูลงไปในหนังสือได้เลย ก่อนเริ่มเรียนครูขอทวนความรู้ของชั่วโมงที่แล้วว่าเราเรียนอะไรไปแล้วบ้าง ชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับสังเขปเนื้อหาของคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ ดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญของเรื่อง สอง ประวัติของผู้แต่ง สาม ลักษณะคำประพันธ์ สี่ เรื่องย่อ ห้า เพิ่มเติมเสริมความรู้และ หก คำถามชวนคิดที่ครูทิ้งไว้ให้นักเรียนไปหาคำตอบเอง ซึ่งก็มีนักเรียนที่เข้ามาเรียนแล้ว แล้วก็ได้หาคำตอบส่งมาให้ครูในไลน์ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ส่งคำตอบมาให้ แล้วก็คาดหวังว่านักเรียนอีกหลายๆคนที่ไม่ได้ส่งคำตอบมาให้ครูก็ได้ไปหาคำตอบ เพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครูคาดหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น นะคะ คัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ บทตอนที่คัดมาให้เราเรียนเนี่ยจะแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานี สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ก่อนเริ่มเรียนครูขอให้นักเรียนเขียนหมายเลขกำกับแต่ละบทไว้เพื่อความสะดวกในการทำความเข้าใจและเรียนรู้ไปกับครู นะคะ เอ่อ ในหนึ่งบทเนี่ยจะมีสองบรรทัด แต่ละบทจะมีการย่อหน้าเข้าไป นะคะ นักเรียนก็เขียนหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ไปเรื่อยๆ นะ นักเรียนเขียนตามครูก็ได้ ไม่ต้องไปเขียนล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวจะตามเนื้อหาไม่ทัน เขียนไปพร้อมๆกันก็ทันนะคะ อ่า เริ่มที่บทที่หนึ่งเลยนะคะ อันหนึ่งจะกล่าวสอนกายนครมีมากหลายประเทียบเปรียบในกายทุกหญิงชายในโลกา คำว่าประเทียบมีความหมายว่าเทียบ คำศัพท์ในเรื่องนี้จะมีอธิบายในหนังสือที่ท้ายบทนะคะ นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ อ่า บทที่หนึ่งถอดความได้ว่า อีกอย่างจะกล่าวจะสอนแพทย์ว่าร่างกายของหญิงชายในโลกนี้เปรียบเหมือนเมืองเมืองหนึ่ง กายนครคือเมือง คือเปรียบร่างกายเป็นเมือง นะคะ ผู้หญิงก็เป็นเมืองได้ ผู้ชายก็เป็นเมืองได้ คือ หญิงชายนั้นเป็นกายนครได้ทั้งหมดนะคะ สอง ข้าศึก เอ่อ โทษทีค่ะ ดวงจิตคือกษัตริย์ผ่านสมบัติอันโอลา อันนี้บทนี้มีพิมพ์ผิดนิดหนึ่งนะคะ คือคำว่าข้าศึกนะคะ ของนักเรียนถูกนะคะในหนังสือ ข้าศึกคือโรคาเกิดเข็นฆ่าในกายเรา อธิบายคำว่ากษัตริย์ หลายคนอาจสงสัยว่าสะกดผิดหรือเปล่า ไม่ได้สะกดผิดนะคะ อันนี้เป็นการเขียนแบบโบราณ ถ้าเขียนแบบปัจจุบันก็คือตัดรอเรือสระทิ้งไป บทที่สองถอดความได้ว่า เปรียบหัวใจเป็นกษัตริย์ที่ ปกครองเมืองที่ชื่อว่ากายนคร เปรียบข้าศึกเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาโจมตีเมือง อ่ะ บทที่สามนะคะ เปรียบแพทย์คือทหารอันชำนาญรู้ลำเนา ข้าศึกมาอย่าใจเบาห้อมล้อมรอบทุกทิศา บทที่สาม เปรียบแพทย์ เป็นทหาร ของเมืองที่รู้ภูมิประเทศของเมืองเป็นอย่างดี เมื่อมีข้าศึกมา ทหารนั้นอย่าได้ไว้วางใจ ต้องป้องกันเมืองไว้อย่างดี นะคะ อ่า ต่อที่ หน้าถัดไป อันนี้ขออธิบายขยายความบทที่หนึ่งถึงสามเมื่อสักครู่นี้คือการเปรียบร่างกายเป็นเมืองนะคะ ร่างกายหญิงชายเป็นเมือง เปรียบหัวใจเป็นพระราชาผู้ปกครองเมือง เปรียบโรคภัยไข้เจ็บเป็นข้าศึก เปรียบแพทย์เป็นทหารที่คอยป้องกัน นะ ข้าศึกนั่นคือโรคภัยไข้เจ็บที่จะเข้ามาทำร้ายเมือง นะคะ อ่ะ ต่อที่บทที่สี่ ให้ดำรงกษัตริย์ไว้คือดวงใจให้เร่งยาอันหนึ่งห้ามอยากโรธาข้าศึกมาจะอันตราย บทที่สี่ถอดความได้ว่า ให้ รักษาหัวใจไว้ให้ดี ซึ่งเป็นกษัตริย์ของเมืองเนี่ยนะคะ แพทย์เวลารักษาเมืองเนี่ยต้องใจเย็นๆ คือต้องมีสติ ต้องไม่มีความโกรธหรือความโมโห เพราะอาจจะเกิดอันตราย ต่อหัวใจหรือ ต่อกษัตริย์ของเมืองเมืองนี้ได้นั่นเอง ต่อมาบทที่ห้า ปิดตังคือวังหน้าเร่งรักษาขมิ้นไหมอาหารอยู่ในกายคือเสบียงเลี้ยงโยธา ปิดตังเป็นคำภาษาบาลีครูเขียนคำอ่านไว้ให้ด้านล่างนะคะ แปลว่าน้ำดี เปรียบน้ำดีเนี่ยเป็นวังหน้า ถ้ามีเมืองเมืองหนึ่งก็จะมีในเมืองก็จะมีวังหน้าเป็นปราการด่านแรกนะคะ เวลาศัตรูเข้ามาจะมาเจอวังหน้าก่อนเลยนะคะ แล้วก็เปรียบอาหารที่อยู่ในร่างกายมนุษย์นั้นเป็นเสบียงที่จะส่งไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆในเมืองเมืองนี้ บทที่หก หนทางทั้งสามแห่งเร่งจัดแจงอยู่รักษาห้ามอย่าให้ข้าศึกมาปิดทางได้จะเสียที หนทางทั้งสามแห่งคืออะไร เป็นคำเปรียบนะคะ เปรียบหนทางทั้งสามแห่งเนี่ยคือหัวใจ คือน้ำดี คืออาหารที่จะเข้ามาบำรุงร่างกาย แพทย์เนี่ย ผู้รักษาเนี่ย จะต้องดูแลรักษาสามอย่างนี้ให้ดีๆ อย่าให้เชื้อโรคเข้ามาทำลายได้ นั่นเองนะคะ เพราะจะเป็นการพลาดโอกาสในการรักษา อ่า ขยายความบทที่สี่ถึงหกนะ เปรียบร่างกายเป็นเมืองนะคะ น้ำดีปิดตังเป็นวังหน้า อาหารเป็นเสบียง แพทย์มีหน้าที่รักษา หัวใจรักษาน้ำดี อาหารไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาจู่โจมกายนครของเราได้ นะคะ อ่า บทที่หนึ่งถึงหก นี้จะเป็นการใช้โวหารภาพพจน์ที่เรียกว่าอุปมา นะคะ ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบร่างกายของคนเราเนี่ยเป็นกายนคร อ่า ข้ามไปบทที่เจ็ดเลยค่ะ บทที่เจ็ด อันหนึ่งเล่ามีคำโจทย์กล่าวยกโทษแพทย์อันมี ปรีชารู้คัมภีร์เหตุฉันใดแก้มิฟัง คำโจทย์คืออะไร คำโจทย์คือข้อกล่าวหา มีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับแพทย์ว่า บางครั้งเนี่ยแพทย์ก็มีความชำนาญ แต่ ก็ไม่อาจสามารถแก้ไข หรือรักษาโรคให้หายได้ เพราะอะไร ต่อไปเป็นบทที่แปด เป็นข้อคำตอบนะคะว่าคำเฉลยแก้ปุจฉารู้รักษาก็จริงจังด้วยโรคเหลือกำลังจึงไม่ฟังในการยา จริงอยู่ที่ว่าแพทย์มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการรักษาแต่บางทีนั้นโรคก็ถึงขั้นรุนแรงเกินการรักษาไปแล้วนะคะ ต่อมา บทที่เก้า เมื่ออ่อนรักษาได้แก่แล้วไซยากนักหนา ไข้นั้นอุปมาเหมือนเพลิงป่าไม่ลุกลาม อ่อนกับแก่ อุปมากับเหมือนเดี๋ยวจะอธิบาย นะคะ ต่อไป คือโรคเนี่ยเมื่ออ่อนก็คือเมื่อเริ่มเป็นหรือเมื่อเริ่มมีอาการเนี่ยจะรักษาง่าย แต่ถ้าเป็นมากแล้วคือแก่แล้วไซเนี่ยโรคที่เป็นอาการหนักมากนะจะรักษายากเปรียบไปเหมือนกับไฟไหม้ป่าไข้นั้นอุปมาเหมือนเพลิงป่าไม่ลุกลาม เปรียบเหมือนกับไฟไหม้ป่าที่ลุกลามรุนแรงยากที่จะดับ ไข้ก็เหมือนกันเวลาอาการหนักแล้วเนี่ยการรักษาก็ยิ่งยากมากขึ้น นะคะ ทีนี้คำว่าอ่อนกับแก่เป็นอะไร อ่อนกับแก่เป็นการใช้ภาพพจน์ปฏิภาคหรือปรภาคคือการใช้ถ้อยคำที่มีความหมายตรงข้ามกันหรือขัดแย้งกันมากล่าวเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น บทที่สิบ เป็นแพทย์พึงสำคัญโอกาสนั้นมีอยู่สามเคราะห์ร้ายขัดโชคนาม บางทีรู้เกินรู้ไป ผู้ที่เป็นแพทย์นั้นควรจำไว้ว่าโอกาสที่จะทำให้แพทย์เสียชื่อเสียงมีอยู่สามอย่าง คือหนึ่ง หมายเลขหนึ่งในวงเล็บคือประการที่หนึ่งที่แพทย์ จะเสียชื่อเสียงนะคะ คือหนึ่ง คิดว่าตัวเองนั้นรู้วิธีรักษาแต่โรคนั้นร้ายแรงเกินไป อ่ะ ต่อไปบทที่สิบเอ็ด บางทีรู้มิทันด้วยโรคนั้นใช่วิสัย ตนบรู้ทิฏฐิใจถือว่ารู้คืนกระทำ ประการที่สองที่จะทำให้แพทย์เสียชื่อเสียงได้คือแพทย์ไม่มีความรู้ในการรักษาโรคนั้น แต่ก็ทำการรักษา นะคะ ตามหมายเลขในวงเล็บ ต่อไปบทที่สิบสอง จบเรื่องที่ตนรู้ โรคนั้นสู้ว่าแรงกรรมไม่สิ้นสงสัยทำสุดมือม้วย น่าเสียดาย คือ ข้อที่สาม ที่ทำให้แพทย์เสียชื่อเสียงได้คือไม่มีความรู้ในการรักษาโรคนั้นๆ แต่ฝืนรักษาคนไข้ เมื่อรักษาจนสุดฝีมือแล้วไม่หายขาด คือคนไข้ตาย นะคะ คือคนไข้ตาย ก็ไปโทษว่ามันเป็นเรื่องของเวรของกรรม นะคะ บทที่สิบสาม บางทีก็มีชัย แต่ยาให้โรคนั้นหาย ท่านกล่าวอภิปรายว่าโรคว่าชอบโรคนั้นเป็นดี แต่บังเอิญบางครั้งตัวเองไม่รู้วิธีรักษาหรอก แต่ก็รักษาไป บังเอิญว่าโรคนั้นหาย ก็ไปกล่าวอ้างว่าตนนั้นมีความรู้ในการรักษาเป็นอย่างดี นะคะ อาทิตย์นักเรียนท่านเรียนสังเกตจะเห็นเครื่องหมายไปยานใหญ่ คือตอนที่คัดมาให้นักเรียนเรียนนี้ จะคัดเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนมา ซึ่งเนื้อเนื้อความหรือเนื้อเนื้อเนื้อหาเนี่ยจะไม่ต่อเนื่องกันนะคะ ต่อจากนี้ก็จะกล่าวถึง อีกเรื่องหนึ่ง นะคะ อีกเรื่องหนึ่ง ก่อนที่จะไป เรื่องถัดไปเนี่ยก็จะ สรุปเกี่ยวกับ แพทย์ควรจำอยู่สามอย่าง คือโอกาสที่จะทำให้แพทย์เสียชื่อเสียงนั้นมีอยู่สามอย่าง ในบทที่ สิบถึงสิบสอง ว่า หนึ่ง คิดว่ารู้วิธีรักษาแต่โรคร้ายแรงเกินไป สอง แพทย์ไม่มีความรู้ในการรักษาโรคนั้นแต่ทำการรักษา สาม ไม่มีความรู้ในการรักษาโรคนั้นๆแต่ฝืนรักษาคนไข้ นะคะอ่ะมาต่อที่บทที่สิบสี่ บทที่สิบสี่นั้นก็จะกล่าวถึง อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ผู้ใดจะเรียนรู้พิเคราะห์ดูผู้อาจารย์เที่ยงแท้ว่าพิสดารทั้งพุทธไสยจึงควรเรียน คำว่าพุทธสะกดตามต้นฉบับนะคะ ไม่ได้สะกดผิดนะคะ บทที่สิบสี่กล่าวว่า คนใดต้องการเรียนรู้ต้องพิจารณาคนที่เป็นครูว่ามีความรู้ทางพุทธ พุทธก็คือศาสนา คือง่ายๆว่าคนที่จะเป็นแพทย์นั้นต้องถือศีล ศีลห้า ศีลแปด ก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะเป็นครูของแพทย์ก็ต้องมีความรู้ทางศาสนาพุทธ คือเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมนะคะ และทางไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์นี้ไม่ใช่ว่าคาถาอาคม ไสยศาสตร์ เอาโทษทีค่ะ ไสยศาสตร์เป็น คัมภีร์อาถรรพ์เวทของ อินเดีย จะว่าด้วยเรื่องของการรักษา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะมาเป็นครูของแพทย์ได้เนี่ย ก็ต้องพิจารณาว่าครูผู้นั้นเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับการรักษาโรคหรือไม่ นะคะ ถ้ามีทั้งสองอย่างจึงเหมาะสมที่จะไปเรียนด้วย ต่อไปบทที่สิบห้า แต่สักเป็นแพทย์ได้ คัมภีร์ไสยไม่จำเนียน ครูนั้นไม่ควรเรียนจะนำตนให้หลงทาง ถ้าครูคนนั้นเป็นเพียงแพทย์ แต่ไม่มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์ ก็คือไม่มีความรู้เรื่องการรักษาโรค ไม่ควรไปศึกษาเล่าเรียนด้วย เพราะจะทำให้เสียเวลาและจะจำความรู้ที่ผิดๆไปใช้นั่นเอง นะคะ ต่อมาบทที่สิบหก เราแจ้งคัมภีร์ฉันทศาสตร์อันบุราณปาง ก่อนกล่าวไว้เป็นทางนิพพานสุขสิวาลัย อ่า ขอให้สัง โทษทีค่ะ ขอให้นักเรียน อ่า สังเกต นะคะ คำว่าฉันทศาสตร์ ครูเคยอธิบายในเรื่อง มหาเวสสันดรชาดกกันมัทรีแล้วว่าลักษณะคำประพันธ์ที่มีการฉีกคำเนี่ยคือฉีกคำเพื่อให้ ตรงกับฉันทลักษณ์ตามข้อบังคับของฉันทลักษณ์นะคะ เช่นว่าคำว่าฉันทศาสตร์นะคะ คำนี้นะเวลานักเรียนอ่านเนี่ยนักเรียนต้องอ่านให้เป็นคำเดียวกัน ฉันทศาสตร์นะคะตามนี้คำว่าโบราณ โบราณ แปลว่าโบราณ แต่เป็นการเขียนแบบโบราณนะคะไม่สับสนเนาะนะคะอ่าต่อกันเลยค่ะ บทที่สิบหก เราแจ้งคัมภีร์ฉันทศาสตร์อันโบราณปางก่อนกล่าวไว้เป็นทางนิพพานสุขศิวาลัย ถอดความได้ว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าคัมภีร์ฉันทศาสตร์เป็นตำราที่แต่งมานานเป็นแนวทางในการประพฤติตนไปสู่นิพพานซึ่งเป็นแดนแห่งการพ้นทุกข์นั่นเองนะคะ ต่อไปเลยค่ะบทที่สิบเจ็ดอย่าหมิ่นว่ารู้ง่ายตำรับราอยู่ถมไปรีบด่วนประมาทใจดังนั้นแท้มิเป็นการ อย่าดูหมิ่นตำราว่าวิชาความรู้ที่มีอยู่เป็นเรื่องง่าย นะคะคนคิดอย่างนี้ถือว่าเป็นคนประมาท แท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้มีความรู้ใดๆเลยนะคะ อ่าต่อมาบทที่สิบแปด ลอกได้แต่ตำราเที่ยวรักษาโดยโวหารอวดรู้ว่าชำนาญจะแก้ไขให้พลันหาย คนประเภทนี้อีกประเภทหนึ่งคือ คัดลอกตัวหนังสือในตำราแล้วก็ออกไปรักษาคนไข้โดยจำในตำราไปพูดแสดงความรู้ให้คนอื่นเข้าใจว่าตนนั้นมีความรู้ความชำนาญ ในการรักษาให้หายได้ทันที บทที่สิบเก้าโรคคือคารุกรรมบรรจบจำอย่าพึงทาย กล่าวเล่อุบายหมายด้วยโลภหลงในลาภาคารุกรรมคือกรรมหนักลาภาคือลาภนะคะ อ่าบทที่สิบเก้าถอดความได้ว่าอย่างไร คือ คนที่ ใช้กลอุบายทำนายโรคว่า โรคร้ายนั้นเกิดจากกรรมหนักของคนไข้นะ นะคะ กล่าวอุบายเพื่ออะไรเพื่อหวังในลาภจากค่ารักษานั่นเองบทที่ยี่สิบบ้างจำแต่เพศไข้สิ่งเดียวได้สังเกตมากองเลือดว่าเสมหะกองวาตาว่ากำเดา แพทย์บางคน จำเอาอาการไข้ที่เคยที่แสดงให้เห็นอย่างอย่างเดียวนะคะก็คือว่าจำเนี่ยลักษณะของ ไข้อย่างเนี้ยจำอย่างนี้ได้นะคะสิ่งเดียวเลยได้สังเกตมาได้เห็นมา เช่นเขาเป็นกองเลือดคือโรคเลือดก็บอกว่าเขาเป็นโรคเสมหะ กองวาตาว่ากำเดาเขาเป็นโรคลมก็บอกว่าเขาเป็นโรคเลือดกำเดาออกลักษณะอย่างนี้นะคะต่อไปบทที่ยี่สิบเอ็ดคัมภีร์กล่าวไว้หมดใหญ่มิจดมิจำเอาทายโรคแต่โดยเดาให้เชื่อถือในอาตมา บทที่ยี่สิบเอ็ดกล่าวว่าตำรานั้นมีบอกเกี่ยวกับการรักษาไว้ทุกเรื่องแต่แพทย์นั้นไม่จดไม่จำคือไม่เรียนรู้นะคะบอกว่าโรคเป็นอะไร บอกว่าเป็นโรคอะไรโดยการคิดเอาเองโดยไม่มีเหตุและผลนะคะเพื่อให้คนอื่นนับถือในตัวเอง อาตมาแปลว่าตัวเองนะคะ ต่อไปบทที่ยี่สิบสองรู้น้อยอย่าบังอาจหมิ่นประมาทในโรคาแรงโรคว่าแรงยามิควรถือ คือแรงกรรม แพทย์ถ้ามีความรู้น้อยอย่าประมาทในโรค ความรุนแรงของโรคอย่าเดาว่าเป็นฤทธิ์ยา หรืออย่าเดาว่าเป็นเวรเป็นกรรมเก่าของคนไข้ อันนี้ไม่ได้ไม่ควร นะคะ บทที่ยี่สิบสาม อันหนึ่งท่านได้กล่าวถามอย่ากล่าวความบังอาจอำเภอใจว่าตนจำเพศไข้นี้อันเคยมาคำว่าอำเภอใจอ่านรวบคำนะคะมีการฉีกคำตามฉันทลักษณ์ที่บังคับนะคะ อ่ะอีกอย่างหนึ่งหากคนไข้ถามแพทย์ แพทย์อย่าพูดตามอำเภอใจว่าโรคนี้ตนเองเคยให้ยารักษามาแล้ว นะคะ อย่าได้พูดเช่นนั้น ต่อมาบทที่สิบสี่ใช่โรคสิ่งเดียวดายจะพลันหายในโรคาต่างเนื้อก็ต่างยาจะชอบโรคอันแปรปรวน ต่างเนื้อก็ต่างยาอธิบายด้านล่างนะคะว่า ถ้าต่างคนก็ควรให้ยาต่างกันไป ตรงกับสำนวนลางเนื้อชอบลางยา คือบางคนก็ถูกกับยาบางอย่าง บทที่สิบสี่เนี่ยกล่าวว่า ถึงแม้คนเราอ่ะจะป่วยเป็นโรคเดียวกัน ผู้เป็นแพทย์นั้น ไม่ควรให้ยาชนิดเดียวกัน คือไม่สามารถให้ยาชนิดเดียวกันได้ เช่นตัวอย่าง ขอยกตัวอย่างชื่อนักเรียนนะคะ ขอ ห้าทับห้า แล้วกัน อย่างเช่นเมธาป่วยเป็นไข้หวัด แป้งก็ป่วยเป็นไข้หวัด ผู้เป็นหมอเองเนี่ย ไม่สามารถให้ยาชนิดเดียวกันกับเมธาและแป้งได้ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า ตัวของคนเรานั้นถ้าเป็นการแพทย์แผนโบราณเนี่ยจะยึดตามธาตุ บางคนมีธาตุไฟ ถ้าให้ยาชนิดนี้ไปเนี่ยยิ่งไปเสริมธาตุไฟ ยิ่งทำให้ร่างกายข้างในร้อนจะเป็นเช่นนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โรคเดียวกันก็จริงแต่แพทย์ไม่อาจให้ยา นะคะชนิดเดียวกันได้ นะคะอยู่ขึ้นขึ้นอยู่กับร่างกายของคนไข้ด้วยนะคะ ต่อมาบทที่ยี่สิบห้า บางทีก็ยาชอบแต่เคราะห์ครอบจึงหันหวน หายคลายแล้วทบทวนจะโทษยาก็ผิดที บางทีแพทย์ก็รักษาโดยการให้ยาแต่อาการของคนไข้กลับรุนแรงมากขึ้น จะไปโทษยาว่าไม่ดีก็ไม่ได้ นะคะบทที่สิบหกอวดยาครั้นให้ยาเห็นโรคาไม่ถอยหนีกลับกล่าวว่าแรงผีที่แท้ธรรมไม่รู้ธรรม แพทย์บางคนอวดสรรพคุณยา ที่ให้แล้วโรคร้ายยังไม่หายก็กลับไปพูดว่า เกิดจากแรงผีแรงผีคือภูตผีปีศาจเนี่ยยาเนี่ยดีนะ แต่ว่าที่มันไม่หายเนี่ยเพราะว่าเกิดจากภูตผีปีศาจมากระทำ นะคะที่แท้ตนนั่นแหละ เป็น คนรักษาไม่ถูกทางซะเองนะคะต่อไปบทที่ยี่สิบเจ็ดเห็นลาภจะใคร่ได้นิยมใจไม่เกรงกรรมรู้น้อยบังอาจทำโรคระยำเพราะแรงยา แพทย์บางคน มีความโลภ นะมีความโลภคือยังไง มีความโลภในการ รับค่ารักษา คือตัวเองไม่รู้หรอกแต่ พยายามรักษารักษาไปในทางที่ไม่ถูกด้วย นะคะรักษาไปในทางที่ไม่ถูกด้วยแล้วโรคก็จะแย่ลง อาการรุนแรงขึ้นเพราะอะไรเพราะความโลภไงอยากได้ค่ารักษานั่นเองนะคะต่อไปยี่สิบแปดโรคนั้นคือโทโสจะเพนโยจะพินโยเร่งวัฒนาแพทย์เร่งกระหน่ำยาก็ยิ่งยับเร่ยำเยิน การที่แพทย์ยิ่งเร่งให้ยาไปโรคก็ยิ่งกำเริบขึ้นเรื่อยๆโทโสก็คือกำเริบนะเกิดอาการรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว นะคะ ยิ่งให้ยาเพิ่มเท่าไหร่อาการก็ยิ่งทรุดลงเรื่อยๆนะคะ ยิ่งยับยำเยินนะคะสองคำนี้ ครูเน้นตัวสีแดงไว้ให้เห็นว่าเป็นการใช้การคำใช้คำ การเล่นสัมผัสพยัญชนะค่ะ อ่ะต่อไปบทที่ยี่สิบเก้าใกล้จบแล้วนะคะ รู้แล้วอย่าอวดรู้พินิจดูอย่าหมิ่นเมินควรยาหรือยาเกินว่าโรคนั้นจึงกลับกลาย อย่าอวดว่าสิ่งที่ตนทำไป ในการรักษานั้นถูกต้องควรพิจารณาด้วยความถี่ถ้วนว่า อา อาการกำเริบนั้นเกิดจากการให้ยาผิดหรือไม่จึงเป็นเช่นนั้น นะคะ ควรควรระมัดระวังในการรักษา ต่อมาสามสิบถนอมทำแต่พอควรอย่าโดยด่วนเอาพลันหายผิโรคนั้นกลับกลาย จะเสียท่าด้วยผิดที คือเวลารักษาคนไข้ อย่า รีบร้อนรักษา โดยหวังจะให้โรคหายในทันทีคือให้อาการโรคทุเลาเร็วนะคะเพราะว่าการรักษาโรคบางทีแพทย์ต้องใจเย็น นะถ้ายิ่งรีบรักษา โรคก็บางทีอาจจะยิ่งทรุดหนักขึ้นไป เรื่อยๆนะคะเอาง่ายๆว่าเหมือนอย่างโรคโควิดหรือเชื้อไวรัสโคโรนาที่เราเผชิญกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่ยังไม่มียารักษานะคะเวลาคนที่ติดเชื้อ ไปพบแพทย์ทำการรักษาแพทย์ก็จะให้ยาตามอาการอันนี้คือครูเอาข้อมูลมาจากความรู้จากคลิปต่างๆนะคะว่า ถ้ามีอาการปวดหัวก็ให้ยาแก้ปวดมีอาการไข้ก็ให้ยาแก้ไข้ อาการไอก็ให้ยาแก้ไอ คือแพทย์ต้องรักษาด้วยความใจเย็นอ่ะบทที่สามสิบเอ็ดนะคะบทที่สามสิบเอ็ด บ้างได้แต่ยาผายบรรจุถ่ายจนถึงดีเห็นโทษเข้าเป็นตรีจึงออกตัวด้วยตกใจ แพทย์บางคนรู้แต่เรื่องยาระบายยาผายคือยาระบาย นะก็ให้ยาระบายไปจนกระทั่งน้ำดีผิดปกติแล้วคนไข้ก็ถึงเข้าขั้นเป็นเห็นโทษเข้าเป็นตรีคือขั้นตรีทูตหรือตรีโทษคืออาการใกล้ตายค่อยออกตัวด้วยความตกใจ ว่าตัวเองนั้นรักษาผิดและบทสุดท้ายนะคะบ้างรู้แต่ยากวาดเที่ยวอวดอาจไม่เกรงภัยโรคน้อยให้หนักไป ดังก่อกรรมให้ติดกาย แพทย์บางคนรู้ แค่เรื่องของยากวาดยากวาดคือยาประเภทไหน ยากวาดคือยาที่ปรุงแล้วบดละเอียดนะคะ เวลาจะใช้เนี่ยจะผสมน้ำแล้วก็เอานิ้วป้าย ป้ายที่ยานะคะ ล้วงกวาดไปที่โคนลิ้นและลำคอ ถ้านักเรียนจำตอนเป็นเด็กได้นักเรียนจะถูกกวาดคอนะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างนั้นเรียกว่ายากวาด คือแพทย์บางคนเนี่ยรู้จักแต่ยากวาด แต่ก็เที่ยวอวดอ้างความสามารถไปทั่วไม่กลัวอันตรายนะคะ พอไปรักษาโรคก็โรคก็หนักขึ้น ทำให้มีกรรมติดตัวตามไปนะคะ อันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดของคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ที่เป็นบทประพันธ์ที่คัดมาให้นักเรียนเรียนนะคะ จบแล้วนะ ต่อไปตามที่ก่อนที่จะเริ่มยกตัวอย่างทำนองเสนาะก็ขอฝากกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้นะคะ มีคำว่าเรียนเกินขึ้นมาคำหนึ่ง กิจกรรมเพื่อการเรียนรู้คำนี้นะคะ เกินมา ข้อที่หนึ่งจากบทประพันธ์บทที่หนึ่งถึงหกที่กล่าวถึงอวัยวะสำคัญในร่างกายของมนุษย์เนี่ยให้นักเรียนวิเคราะห์นะบทที่หนึ่งถึงหกแล้ววาดภาพกายนครประกอบ อธิบายความสำคัญของตำแหน่งต่างๆในกายนครนั้น คือนักเรียนจะวาดเป็นรูปผู้ชายก็ได้ จะวาดเป็นรูปผู้หญิงก็ได้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อวาดรูปเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นักเรียนระบุตำแหน่งสำคัญว่ากายนครมีอะไรอ่ะหัวใจเนี่ยเป็นกษัตริย์ก็วาดหัวใจแล้วก็โยงออกไปอธิบายว่าอ่ะตรงเนี้ยเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองนะหัวใจเป็นกษัตริย์ ต่อมาเป็นอะไร มีข้าศึกก็คือโรคภัยไข้เจ็บนักเรียนก็วาดมา แพทย์เป็นทหารมีน้ำดีเป็นวังหน้านะคะระบายสีให้สวยงาม ต่อไปสองอ่านนิทานชาดกเรื่องหมอผู้โชคร้ายแล้วเชื่อมโยงกับจรรยาแพทย์ จรรยาแพทย์ไม่ได้สะกดผิดนะคะ จรรยาแพทย์คือจรรยาบรรณแพทย์นะคะที่ปรากฏในคัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์นะคะ เดี๋ยวทั้งหมดนี้ครูจะเอารายละเอียดลงให้ใน Classroom แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้เพิ่มเติมเป็นการทบทวนความรู้ให้ใน Classroom อีกทีหนึ่งนะคะ อ่า ก่อนที่จะจบเรื่องนี้นะคะ ตามที่ครูได้แจ้งไว้แล้วต้นคลิปว่าจะยกตัวอย่างการอ่านทำนองเสนาะบทที่หนึ่งถึงหกคือกาพย์ยานีสิบเอ็ดเนี่ยให้นักเรียนฟัง ทีนี้เรื่องนี้จะมีบทอาขยานนะคะ บทอาขยานให้นักเรียนมาท่องสอบ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นักให้นักเรียนท่อง แค่ให้นักเรียนฟังว่าบทอาขยานเนี่ยออกเสียงเป็นทำนองเสนาะเป็นอย่างไร เท่านั้นเองนะคะ แค่ฟังเฉยๆ ส่วนในการที่จะไปท่องจำหรือจะทำกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวครูจะแจ้งให้ทราบเป็นลำดับต่อไปทำนองเสนาะดังนี้นะคะ อันหนึ่งจะกล่าวสอน กายนครมีมากหลาย ประเทียบเปรียบในกายทุกหญิงชาย ในโลกา ดวงจิตคือกษัตริย์ผ่านสมบัติ อันโอลา ข้าศึก คือโรคา เกิดเข็นฆ่า ในกายเรา เปรียบแพทย์คือทหาร อันชำนาญรู้ลำเนา ข้าศึกมา อย่าใจเบา ห้อมล้อมรอบทุกทิศา ให้ดำรง กษัตริย์ไว้ คือดวงใจ ให้เร่งยา อันหนึ่งห้ามอย่าโกรธา ข้าศึกมาจะอันตราย ปิดตังคือวังหน้า เร่งรักษา ขมิ้นไม้ อาหารอยู่ในกาย คือเสบียงเลี้ยงโยธา หนทางทั้งสามแห่ง เร่งจัดแจงอยู่รักษา ห้ามอย่าให้ข้าศึกมา ปิดทางได้ จะเสียที ทำนองจะประมาณนี้นะคะ เสียงอาจจะ แหบไปนิดนึงเพราะว่าอธิบายมาเยอะมากนะคะ สุดท้ายนะคะจบเรื่อง คัมภีร์ฉันทศาสตร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์แล้วนะคะแล้วก็กิจกรรมแล้วก็ค่อยไปว่ากันใน คลาสรูมและแจ้งในภายหลังนะคะ ก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะตัวเองให้ดีไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนอยู่กับบ้านนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ